จากหลักวิชาการเขาว่าเป็นดินโป่งนะครับ ดินโป่งก็คือมีแร่ธาตุกว่าล้านปีนะครับ มีแร่ธาตุสะสมนะครับ มีแร่ธาตุสะสมมากว่าเป็นล้านล้านปีเลยนะครับ แร่ธาตุนะครับแอบแฝงในดินโป่งหรือดินคนท้องเนี่ยกว่าล้านปีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากินดินคนท้องนะครับ รสชาติแต่ละแท่งนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ รสชาติในแต่ละแท่งนะครับ ก็จะออกมาไม่เหมือนกัน บางแท่งก็จะหอมนะครับ บางแท่งก็จะฝาดนะครับ บางแท่งก็จะเปรี้ยวนะครับแต่รสชาติโดยรวมแล้วก็คืออร่อยนะครับสำหรับคนที่ทานเป็นนะครับ อร่อยสำหรับคนที่ทานเป็นนะครับ ดินคนท้องนะครับ คนท้องชอบมากนะครับ ไม่ใช่คนโบราณนะครับ ก็ชอบนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็ชอบนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะว่า จากหลักวิชาการก็คือเขาสะสมแร่ธาตุมากว่าล้านปีนะครับ สะสมแร่ธาตุอาหารมากว่าเป็นล้านล้านปีนะครับ จากวิชาการก็จะว่ากันประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆอ่าแล้วก็